อะไรจ้าอาจารย์อ่านมัสการเจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์
หนูนมัสการค่ะ
โอ้ไม่ต้องนมัสการสวัสดีพออาจารย์ยิ่งศักดิ์จะมาขึ้นภาคปฏิบัติแล้ววันนี้
ไม่เราก็อยากจะรู้ว่าว่าการดื่มอ่ะมันเป็นอะไรที่มันผิดวินัยผิดศีลมากนักเหรอ
มันก็ไม่ได้ผิดมากแต่มันนำไปสู่ความผิดเฉย
หรอ มีอยู่วันหนึ่งอ่ะ
ๆใช่คือถ้า อืม
คนที่รู้จักกันนะเขาทำบุญขึ้นบ้านใหม่เขาก็เชิญเราไป ทำกับข้าวเราก็ทำข้าวต้มมหาเศรษฐี ใส่แต่ของดีๆแพงๆแล้วฉันก็ลืมไป
อืม
ใส่เหล้าจีนลงไปซะหลายฝา
<laughs>
ปรากฏว่าพระเก้ารูปนะก็ฉันกันอร็ดอร่อยแล้วก็ขอเบิ้ลทุกคนก็หันมามองว่าฉันกำลังทำบาปมหันต์นี่ยังอยู่ในใจฉันอยู่เลยอาจารย์เบียร์
ไม่มันไม่เป็นไรหรอกมันเป็นยาที่มันเป็นมันเป็นส่วนผสมของอาหารเฉยๆ
ใช่แล้วก็
ไม่มีปัญหา
ต้มและแอลกอฮอล์มันก็หายหมดใช่ไหม
ใช่มันก็ระเหยไปบ้างเป็นเรื่องปกติมันไม่ทำให้เกิดความมึนเมาไง มันก็จะไม่เป็นไม่นับไม่นับเป็นส่วนผสมของอาหารนี่ไม่ไม่มีผลอะไรเพราะมันทำความร้อนมันก็ระเหยไปตามเหตุตามปัจจัย
เหรอ งั้นฉันก็ทำขนมเค้กทำอะไรต่ออะไรใส่เหล้ารำให้มีกลิ่นหอมๆฉันถวายฉันก็ตะขิดตะขวงใจว่าฉันบาปน่ะ
ไม่บาป มันไม่ได้มีหมูมันไม่ได้กินแล้วมันทำให้เมามันทำให้เมาไม่ได้ถ้ามันทำให้เมาก็ได้เนี่ยผิด
ก็นั่นละสิ ฉันก็ว่าไม่บาปนะเพราะวันนั้นน่ะฉันก็กลับมาฉันเอาเค้กไปให้อาจารย์เบียร์ฉันก็กระหน่ำเหล้าลำไปนะวันนั้นน่ะ
เออ <laughs> มีเจตนาทำให้อาจารย์เมาไหมล่ะ
ป้าป้าป้าฉันไม่ได้มีเจตนาคือมันเป็นสูตรและเป็นตำรับอะแต่อบแล้วมันก็ระเหยอะ
ใช่มันโดนความร้อนก็ระเหยไปไม่มีอะไรมันไม่ได้ติดมามันแค่เป็นส่วนผสมของอาหารเฉยๆไม่ผิดไม่ผิด
เออ ก็นึกว่าถ้าฉันบาปนะฉันจะมาถามว่าฉันจะไปทำบุญกี่วัดจะทอดผ้าป่าทอดกฐินขนาดไหนฉันถึงจะหายบาปน่ะ
ผมไม่หายอะนะ ไม่หายปัญญาอ่อนอะนะบาปมันไม่บาปหรอก
เออ
บาปไม่บาปอะนะ
<laughs> คือคือฉันไปกังวลเท่านั้นเองอ่ะมันอยู่ในใจตลอดเลยแสดงว่าต่อไปนี้ฉันไม่ต้องกังวลแล้วนะอาจารย์เบียร์
ไม่ต้องกังวลแหม ถ้ากังวลจะกระหน่ำขนาดนั้นเหรอนี่ขนาดกังวลนะเนี่ยยังกระหน่ำขนาดนี้นะแหมกังวล
แต่แต่
หายไปกี่พันก้อนขายไปขายไปกี่พันก้อนพันปอนด์แล้วก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่แต่มันก็ต้องใส่มันอยู่ในสูตรแต่วันที่ทำข้าวต้มอ่ะคิดตลอดเวลาเลยทุกคนก็หันมามองฉันว่าฉันไม่ควรทำแต่แหมพระท่านฉันแล้วก็ท่านขอเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยฉันก็มีความรู้สึกว่ามันไม่น่าแล้ว แล้วพระท่านก็คงจะไม่รู้หรอกว่าฉันแอบใส่เหล้าจีนลงไปน่ะ
ไม่เป็นไรมันเป็นส่วนผสมของอาหารมันไม่ได้เป็นปัญหา
เหรอ แต่อาจารย์เบียร์
มันไม่ทำให้เมาหรอกอืม
ตอนนี้วงการแพทย์เขาบอกว่าการดื่มไวน์วันละนิดหนึ่งนะทำให้เลือดลมดี blood circulation และในเปลือกองุ่นเม็ดองุ่นมันก็มีประโยชน์เพราะฉะนั้นแต่จริงๆถ้าเกิดเราจะเอาทางนี้มาเราก็ต้องผิดศีลหนึ่งในห้าแล้วสิ
อืม อืม ไม่มันต้องดูว่าเจตนาเรากิน
สุราเมระยะ
เจตเป็นมันมันมันเจตนาเป็นเครื่องเว้นแต่คำถามคือเราต้องดูด้วยไงว่าเจตนาเรากินเพื่ออะไรถ้าเจตนาเรากินเพราะว่าเรากินเพราะว่าต้องการแบบคือถ้าไม่ได้กินเป็นยาน่ะมันผิดไงแต่คำถามคือกินวันละนิดเนี่ยมันต้องวันละนิดจริงๆนะคำถามบางคนบอกว่าหนึ่งแก้วไวน์คือบางคนแก้วไวน์เท่านี้ไง
ฮะ
แก้วไวน์ใส่ลูกแก้วโหลเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยเออมันต้องดูแก้วอะไรอ่ะ
ไม่ดอก ไม่ดอก อันนั้นมันอาบแล้ว แต่ว่าเราฉันก็แก้วเดียวจริงๆแต่ฉันเติมหลายที
<laughs> ก็มันมีคนทำแบบนั้น แก้วไหน ก็นั่นไงปัญหาก็มันเติมไง
แก้วไวน์ปกติเลยแก้วไวน์ปกติแต่เติมเติมหลายที
กระโถนนี่ กระโถนนี่ตีแก้วแตกก็ให้อะนะ มาเติมมันนักหนาล่ะจะได้ไม่ต้องมีไก่แก้วอะนะ
ก็ แหมแก้วเดียวนะมันยังไม่รู้สึกเลยอ่ะ
ไม่รู้สึกอะไรมันแก้วหนึ่งก็กึ่มแล้ว
เอาเหรอ
ตัวร้อนวูบวาบแล้ว กึ่มแล้วเริ่มพูดจาเลื่อนเปื้อนแล้วแก้วเดียวเนี่ย
อ่ะอ่ะแสดงว่าอยู่ที่เจตนาเรานะถ้าเรากินเพื่อสุขภาพ
มันไม่ใช่ ใช่แต่สุขภาพบางคนก็ควบคุมสุขภาพตัวเองไม่อยู่ไงคือกินเลยเถิดไง มันไม่ใช่สุขภาพแล้วเออ
อ่ะ แล้วที่เขาขายไอ้นั่นล่ะขายยาดองอ่ะ ใส่สมุนไพร กับมะขามเปียก
ผิด ผิดอยู่แล้วนะมันแบบมีเจตนาในการขายยาเมาไงมันขายคนเดียวไหมล่ะมันไม่ได้ขายคนเดียวมันขายไม่รู้กี่คนหมดโหลอะนะ มันจะบอกไม่ขายเนี่ยมันขายนะมันมอมเมาแล้วบางคนเวลามากินมันกินเป๊กเดียวไหมล่ะมันมากินแล้วก็ฮ่าซ่าจุ่มคออย่างเงี้ยแล้วมากินอีกอย่างเงี้ย มันไม่ได้กินเป๊กมันกินเอาเมาอะนะมันกิน แทบจะโค่นล้มอีซุ้มหมอซุ้มอะไรนะซุ้มยาดองด้วยซ้ำไปอีม้ากระทืบโลงช้างกระทืบโลงอะไรเนี่ย
นานาลีลำพึงอะไรอย่างเงี้ย
เออดูชื่อแต่ละชื่อเนี่ยไม่น่าเมาเลยเนาะ
ชื่อมันก็หลอกลวงเราว่ากิน
เมาตั้งแต่ชื่อแล้ว
เออถ้างั้นคนขายก็บาปสิอาจารย์
ก็เป็นมิจฉาอาชีวะเป็นมิจฉาอาชีพไม่ใช่อาชีพไม่ใช่อาชีพชอบที่พระเจ้าบอก
<sighs>
อย่าไปขาย
อ่ะแล้วเขาจะเอาอะไรเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวเราไม่ขายอ่ะ
อาชีพก็เยอะตั้งแยะทำไมทำได้ล่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่เห็นต้องขายเหล้าขายเบียร์เลยทำไมเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวได้ล่ะ
เอาตะหลิวตีกลับเลยต้องเอาตะหลิวตีกลับแล้ว เออจริงเนาะอาชีพมีเยอะแยะทำไมไม่ทำจะต้องมาทำอาชีพที่มันผิดนะ
ใช่ มันมีตั้งเยอะตั้งเยอะทำไมต้องไปทำมันนั้น
อ่ะแล้วที่เขาทำ แล้วก็ทำโรงงานขายเบียร์กระป๋องขายอะไรต่ออะไรธุรกิจรวยเป็นมหาเศรษฐีเงี้ยเขาก็ขายน้ำเมานะอาจารย์
มันก็โดนอยู่แล้วมันก็ผิดไงก็หาเลี้ยงชีวิตผิดไงมันก็รับผลของวิบากกรรมไปวันนี้เขารวยแต่วันหน้าเขาก็จะมีเหตุปัจจัยหรือวิบากกรรมของเขาที่เขาไปทำอาชีพเหล่านี้
ฉันไม่เห็นเขามีวิบากกรรมอะไรเลยมีแต่เขารวยเอารวยเอา
มัน เรารู้ได้ไงเวลาขี้ไปนั่งเฝ้าเขาหรอกเขาอาจจะเป็นฤทธิ์สีดวงทวารก็ได้นะใครจะไปรู้อะ
อุ้ยตาย
เวลาเขาขี้เขาอาจจะเจ็บปวดเขาอาจจะเจ็บปวดก็ได้อะ
เออเขาอาจจะทนทุกข์ทรมานทุกยามเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออมันใครจะไปรู้เราเราไม่ได้ไปเฝ้าเขาอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย
เนี่ยเกิดมาฉันไม่เคยเห็นนะคนที่ศึกษาธรรมะนะคิดอะไรได้ลึกซึ้งสลับซับซ้อนถ้าพระอาจารย์เบียร์เลยนะคะ
<laughs> มันเป็นเรื่องจริงไหมล่ะเออบางทีเขาอาจจะมีปัญหาอะไรในชีวิตเขานอนปวดท้องอยู่ทุกวันก็ได้ออกมาต่อหน้าสื่อเขาก็อาจจะดูสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ก็อาจจะสูงก็ได้อย่างเงี้ย เราไม่รู้ไง
แต่ฉันนะยิ้ม ฉันยิ้มแย้มแจ่มใสฉันไม่ได้เป็นฤทธิ์สีดวงแล้วกัน
แต่แต่ก็ดีไปไงก็อาจจะยิ่งศักดิ์ไม่ได้ทำอาชีพไม่ดีใช่ไหมล่ะ
ก็ไม่รู้ว่าอาชีพที่ทำอยู่ดีไหมเพราะฉันก็ทำหลายอย่าง นี่เพื่อนฉันก็มาชวนอีกแล้วเขาบอกให้ฉันเก็บหวยใต้ดินมันคิดได้ยังไงก็ไม่รู้เขาบอกว่าฉันเพื่อนเยอะ
เออ
ฉันไม่รู้จะไปตอบมันยังไงดี
ถ้าขายน่าจะลงนะ
เออบ้าบอคอแตกอาจารย์เบียร์คะใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้วสิ่งที่ควรทำดีที่สุดสำหรับเทศกาลปีใหม่เพราะฉันเห็นหนึ่งใส่บาตรไปทำ
ถ้าขายน่าจะลงนะ
หนึ่งใส่บาตรไปทำบุญไปบางสุกุลเทศกาลปีใหม่สิ่งที่ควรทำดีมากที่สุดอาจารย์แนะนำหน่อยสิ
ก็ทำกายวาจาใจสุจริตอยู่ที่บ้านของตัวเองไม่ต้องไปเที่ยวเล่นอะไรเยอะแยะไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองในปีใหม่มากมายการที่เราทำกายวาจาใจสุจริตไม่ว่าจะเป็นในวันปีใหม่หรือจะวันไหนก็ตามล้วนแล้วแต่เป็นฤกษ์ดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีสำหรับเราทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะปีไหนก็ตามจะปีเก่าปีใหม่หรือในปีปัจจุบันขณะหรือในเวลาปัจจุบันขณะถ้ากายวาจาใจของเราสุจริตคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดเป็นกาไม่พูดโกหกไม่พูดยุยงเขาแตกกันไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่โลภเพ่งเล็งอย่าได้ทรัพย์ของคนอื่นไม่มีจาฆ่าพยาบาทไม่มีความเห็นผิดถ้าเรามีสิบอย่างนี้ได้เรียกว่ามีกายวาจาใจสุจริตในเวลานั้นขึ้นชื่อว่าเลิกดียามดีเวลาดูสะดวกดีสะดวกดีแก่บุคคลนั้นแล้วแค่นั้นเลยง่ายๆทำที่ตัวเอง
เขาบอกว่าจะเป็นสิริมงคลน่ะจะต้องไปนั่งที่วัดสวดมนต์ข้ามปี
อืม
ง่วงนอนจะตาย
ก็ไม่จำเป็น ใครอยากไปก็ไปใครไม่อยากไปก็ไม่ต้องไปอย่างอาจารย์เนี่ยจัดงานเหมือนกันวันที่สามสิบเอ็ดก็จัดที่หมอเสงประมาณสี่พันคน อาจารย์ก็จัดสวดมนต์อ่าแม้เขาไม่ได้ไปวัดเดี๋ยวก็เดี๋ยวมีดราม่าอีกว่าไปไม่ยอมไปสวดมนต์ที่วัดมาสวดกับอาจารย์ แต่อาจารย์สวดเนี่ยพาคนเข้าใจธรรมะว่าบทที่สวดเนี่ยเราไม่ได้สักแต่ว่าสวดไปเรื่อยเปื่อยเราสวดเนี่ยแล้วเราสวดแปลเพื่อที่จะเข้าใจความหมายและทุกครั้งที่ว่าสวดจบบทหนึ่งปุ๊บอาจารย์ก็จะอธิบายว่าบทสวดเมื่อกี้เนี่ยมีความหมายว่าอะไรเราจะต้องนำไปปฏิบัติต่อยังไงอ่ะอธิบายเสร็จปุ๊บสวดต่อสวดต่อเสร็จปุ๊บเราก็อธิบายให้ฟังว่าไอ้บทเนี้ยจะต้องนำไปปฏิบัติน้อมเข้ามาใส่ตัวเองยังไงแก้ไขตัวเองยังไงในปีต่อไปในนับจากวันนี้เป็นต้นไปที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ละทิ้งความเห็นผิดก้าวเข้าสู่ความเห็นที่ถูกต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ วาจาจากเดิมกายวาจาใจทุจริตเปลี่ยนเป็นวาจากายวาจาใจสุจริตด้วยบทสวดที่เรากำลังสวดอยู่ในปัจจุบันเนี้ยจะต้องทำยังไงเออถ้าเป็นอย่างเงี้ยจะเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเพราะคำว่าสิริมงคลจริงๆแล้วเนี่ยก็คือกายวาจาใจสุจริตฉะนั้นก่อนจะมีสิริมงคลต้องมีกายวาจาใจสุจริตก่อนเมื่อกายวาจาใจสุจริตแล้วนั่นแหละเรียกว่าสิริมงคลแก่ชีวิตของตนเอง
แล้วที่ที่อ่าหอประชุมใหญ่ของหมอเสง กี่โมงคะ
สี่ทุ่มจ้ะสี่ทุ่มถึงตีหนึ่ง
โอ้ยตีหนึ่งจะกลับ
สี่ทุ่มเริ่ม
จะกลับยังไงละมืดค่ำอันตรายอ่ะ
โอ้ไม่มีอะไรอันตรายกว่าจะยิ่งศักดิ์ก็แหละ ดูตัวเองสินะปลอดภัยมากมั้งนะ
ฉันก็อาจจะแต่งตัว ทองหยองเพชรเพิดกระหน่ำจะไปอวดร่ำอวดรวยฉันจะปลอดภัยไหมกลับตีหนึ่งน่ะ
โอ้ย จะไม่ปลอดภัยอะไรอะไม่ปลอดภัยเพราะว่าอะไรเพราะว่าอุปกรณ์มันเยอะใช่ไหมเครื่องประดับประดามันเยอะใช่ไหม
เออก็ต้องแต่งตัวสมฐานะไม่ค่าได้ทำตัวกระจอกงอกง่อยเพื่อนฝูงจะดูแคลน
มาสวดมนต์จะเอาอะไรมาโอ้อวดกันจ้าเอากิเลสมาอวดกันเหรอในเวลาสวดมนต์ ให้มาสวดมนต์ละกิเลสไม่ใช่เอากิเลสมาชูกัน
อ๋อเหรอตายแล้วแต่งตัวมอซอคนเขาจะจำฉันได้เหรอน้องยิ่ง
โอ้ยเขาจำได้หมดแหละเห็นหน้าบานมาแต่ไกลเขาก็รู้แล้วว่าเป็นใคร
แล้วยังมีที่นั่ง
หน้าแบบนี้ไม่มีคนอื่น
ยังมีที่นั่งเหลือเหรอคะ
นี่อ่ะ มีอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาเดี๋ยวเตรียมพิที่พิเศษไปให้เลย
ตายแล้วเดี๋ยวฉันต้องไปเปลี่ยนตั๋วเครื่องบินแล้วฉันจะกลับจากเชียงใหม่วันที่หนึ่งจะต้องเปลี่ยนเป็นสามสิบเอ็ดแล้ว
อ่ามาเลยสามสิบเอ็ดมาเลยเดี๋ยวจะเตรียมเก้าอี้ไว้อย่างดีเลย
เพราะอาจารย์ทำบ้านที่เชียงใหม่เสร็จแล้วก็เลยคิดว่าจะขึ้นไปดูบ้าน เรามี
โอ้ดีเลย
เรามีบ้านยามชราแล้วอาจารย์เบียร์
ดีเลยว่าเดี๋ยวอาจารย์ไปเยี่ยมเยียน
เราทำ
เวลาไปเชียงใหม่
ทำทางลาดแล้วก็ทำที่สำหรับวีลแชร์เข็นได้ฉันเตรียมพร้อมแล้วเผื่ออนาคตจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะไม่รบกวนใคร
โอ้ดีเลย โอ้ดีมากดีมากตอนนี้
อื ม
รัฐเอ่อกรมอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาแจกอยู่นะพิการอ่ะถ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์มีบัตรเนี่ยไปขอติดต่อรับอุปกรณ์คนพิการได้นะเขาให้ฟรีติดต่อหนึ่งสามศูนย์ศูนย์
แต่ฉันยังไม่ได้พิการนะเขาจะให้อะไรฉันล่ะ
เขาฝากอาจารย์มา <laughs> เผื่อเผื่อเผื่อของยังไม่หมดก็ได้เผื่อติดต่อไว้ก่อนอะไรอย่างงี้
เหรอแต่ฉันยังไม่ได้ไปเอาเลยเงินอุดหนุนคนชราฉันก็ยังไม่ได้ไปเอาเลยฉันมีสิทธิ์ได้มาเป็นสิบปีแล้วนะ
เออ อ๋อถ้ามีสิทธิ์ก็เอาไปเถอะไม่เป็นไรหรอกเขาก็ให้มาตามจำนวนคนชรา
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ไปลงทะเบียนและยังไม่ได้ไปรับเลยความจริงไปรับมาแล้วก็เอามาให้คนอื่นเขาก็ได้เนาะ
อืมก็จริงเพราะยังไงมันก็เป็นสิทธิ์อยู่แล้วที่จะได้ยังไงก็ต้องให้
แล้วเขาไม่รู้เขาจะให้เราย้อนหลังหรือเปล่าวะสิ
เก็บ ผมไม่รู้นะย้อนหลังอันนี้ไม่รู้ต้องติดต่อทนายพัฒน์และถามทนายพัฒน์ดูว่าได้ไหม
แล้วอาจารย์เบียร์ล่ะไปรับหรือยังเบี้ยคนชรา
โอ้โห อาจารย์ยิ่งศักดิ์
โอ้ลืมไปอาจารย์เบียร์เพิ่งสามสิบกว่าเอง
เออยังอีกนานยังอีกนานยังกว่าจะเดินทางไปถึงอาจารย์ยิ่งศักดิ์อะนะ
ค่ะอาจารย์คะอาจารย์ยิ่งศักดิ์เรียนถามนิดนึงอาจารย์ยิ่งศักดิ์เห็นอาจารย์เบียร์ก็ยังเดินเดินเนี่ยไปไปบรรยายธรรมที่นั่นที่นี่อาจารย์ยิ่งศักดิ์โอเคนะแต่เวลาเห็นอาจารย์ต้องไปนั่งแล้วก็ต้องไปนั่งแบบอะไรนะพิสูจน์ความรู้ความจริงกับทั้งพระสงฆ์กับคนอื่นหรือศาสนาอื่นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ค่อยสบายใจอ่ะอาจารย์เบียร์
จ้า จ้า อืมอืม
อาจารย์รู้สึกยังไงเรามีความรู้สึกว่าเราไม่อยากเห็นอาจารย์ไปตรงจุดนั้น เราว่าเจตนามันไม่น่าจะงดงามแล้วนะอาจารย์จะไปทำไม
ของว่าง ของว่างมาเอานี้ดีกว่าเจตนาเป็นตัววัดกรรม เจตนาของอาจารย์ งามเสมอเพราะเจตนาอาจารย์เนี่ยต้องการจะเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนตามหลักสัจจะความจริงมันมีข้อดีอยู่อาจารย์ยิ่งศักดิ์เพราะอาจารย์ยิ่งศักดิ์มองในมุมของประโยชน์มากกว่าโทษเนี่ยถ้าเราเห็นประโยชน์คือประโยชน์ตรงนั้นเนี่ยจะทำให้คนเนี่ยเข้าใจหลักของหลักสัจจะความจริงไม่ใช่หลักความเชื่อแล้วไม่ทำให้ตัวเราเนี่ยหรือตัวเขาทุกคนเนี่ยเดินออกจากความเห็นผิดเหล่านั้นได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขายังมีความเชื่อแบบผิดๆอยู่เนี่ยเขาจะก้าวเข้าสู่ความเห็นถูกต้องไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์พยายามทำเนี่ยคือคนทำให้คนเนี่ยมองเห็นตัวเปรียบเทียบชัดเจนแล้วเขาเนี่ยตัดสินใจด้วยตัวเขาเองว่าเขาควรจะเชื่อหรือศรัทธาในสิ่งใดแต่เราไม่ลักษณะของการโจมตีกันอาจจะไม่พูดในมุมนั้นอาจจะจะพูดในหลักเหตุผลหลักความจริงโดยยกเหตุผลให้ฟังเอาเหตุผลไปพูดว่า ลองพูดลองตอบดูซิว่าเหตุผลแบบเนี้ยมันจริงหรือไม่จริงถ้าเขาตอบว่าจริงมันก็จะขัดแย้งกับสิ่งที่เขาเชื่ออยู่ แต่ถ้าเขาบอกยกไม่จริงลองอธิบายมาซิว่าไม่จริงยังไงอ่าเราแลกเปลี่ยนกันโดยกระบวนการของหลักเหตุหลักผลการใช้ชีวิตบนโลกนี้ต้องอยู่บนเหตุผล เราไม่อยู่บนหลักความเชื่อต้องอยู่บนหลักความจริงคนในโลกนี้ทุกวันนี้ทุกข์ใจเพราะอะไรเพราะเราอยู่บนความเชื่อไม่ยอมรับความจริงมันจึงทะเลาะเบาะแว้งกันมันจึงไม่ลงรอยซึ่งกันและกันมันจึงมีความทุกข์เดือดเนื้อร้อนใจซึ่งกันและกันนี่แหละมันเป็นเลยเป็นเหตุผลที่อาจารย์พยายามจะชี้เพราะว่าคนมันทุกข์ ถ้าคนมันไม่ทุกข์นะอาจารย์ไม่จำเป็นต้องพูดเรื่องพวกนี้เลยแต่เพราะคนมันทุกข์จากความเห็นผิดอาจารย์จึงต้องพูดเรื่องนี้
อาจารย์น่ะจิตใจไม่เคยจะโจมตีใครไม่เคยเปรียบเทียบใครอาจารย์ก็อธิบายแต่เหตุผลของอาจารย์แต่คนอื่นบางคนน่ะเราก็ดูออกว่าเจตนาเขาคืออะไรเจตนาเขาคือเออเขาก็พูดง่ายๆเขาก็จะมาทำลายหรือว่าทำให้อาจารย์เสียหายอาจารย์ก็ยังนั่งพูดนั่งคุยเดียนก็ไม่เข้าใจเพื่อ
อืมอืม อืม <laughs> ก็เพื่อให้เห็นว่า ใครเนี่ย มีเหตุมีผลใครเนี่ยเพ้อเจ้อไร้สาระ คนสังคมเนี่ยจะตัดสินได้เองเลย
แล้วทำไม แล้วทำไมคุยอย่างนั้นอ่ะไม่เอากระโถนฟาดเขาล่ะที่กัดยิ่งศักดิ์กันเดี๋ยวก็คว้ากระโถน
<laughs> โอ้ยก็เขามันตีไม่ได้หรอกมันจะไปตีจริงๆไม่ได้ต่อหน้าต่อตาอย่างเงี้ยมันทำยากถ้าอย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่มีประเด็นกับอาจารย์ไงเวลาอาจารย์นั้นอาจารย์ก็จะเอากระโถนตีได้แต่ใครมีประเด็นกับอาจารย์ถ้าอาจารย์จะกระโถนตีเขาก็ลุกเอาตีนถีบหน้าอาจารย์สิใช่ไหมล่ะ
อืม อ่า
มันก็สู้ไงดังนั้นคนที่ไม่ดีกับเราเราจะไปทำแบบในบทแบบนั้นนะเขาไม่ได้อย่างเราเนี่ยเราคุยกันเราพูดเล่นกันตามเหตุตามปัจจัยให้เกิดความสนุกสนานไม่เกิดความเครียดคัดเพราะเราไม่ได้โกรธเคืองกันแต่คนที่มากดเคืองอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะไปพูดแบบนั้นเนี่ยมันทำไม่ได้มันต้องค่อยๆตะล่อมค่อยๆอธิบายเหตุผลเขาจะยอมรับได้หรือยอมรับไม่ได้เป็นเรื่องของเขาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสังคมจะตัดสินเองว่าใครเนี่ยเป็นเหตุเป็นผลใครเนี่ย ไม่เป็นเหตุเป็นผลอาจารย์จะไม่พูดว่าใครถูกใครผิดเพราะความถูกความผิดแต่ละคนตัดสินไม่เหมือนกันแต่อาจารย์จะให้วัดจากหลักเหตุและหลักผลเป็นที่ตั้ง
อืมแล้วอาจารย์ไม่คิดเหรอคนบางคนน่ะพูดไปจนตายเขาก็ไม่ตื่นทำเสียน้ำลายไปพูดทำไมก็ไม่รู้ดูไม่ออกเหรอ
คนที่อาจารย์พูดด้วยเขาไม่ตื่นแต่คนที่ฟังอยู่มันตื่นไง เข้าใจไหมคนที่อาจารย์พูดด้วยเนี่ยอาจจะปัญญาน้อยแต่คนที่กำลังนั่งฟังอยู่เนี่ยอีกมากมายมหาศาลอ่ะคนคนเดียวไม่ตื่นแต่อาจารย์อาศัยคนคนเดียวที่ยังไม่ตื่นเนี่ยพูดสอนกับเขาแลกเปลี่ยนความเห็นกับเขาแต่ทำให้คนที่กำลังนั่งฟังอยู่อีกเป็นหมื่นคนแสนคนล้านคนในประเทศตื่นกันเต็มไปหมดเลย
อ๋อไอ้บางคนไม่ใช่แค่ตื่นนะคะตกใจด้วยอะค่ะ
นี่ประโยชน์มากกว่า เออนั่นแหละตื่นตระหนกตื่นตัว
เป็นตกตะลึงธรรมเลยค่ะไม่ใช่ตื่นนะตะลึงธรรม
ใช่ <laughs> ไม่ใช่คนตื่นทำแต่เป็นคนตะลึงทำใช่ไหม
ใช่ตกใจสิกลัวจะทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเรื่องราวจะลามปามใหญ่โตเป็นสงครามศาสนาอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่เป็นสงครามศาสนาหรอกถ้าคนมีปัญญาพอจะฟังเข้าใจออกได้เขาจะไม่กล้าออกมาพูดหรอกเขาจะรู้เลยว่าอันเนี้ยมันเป็นเหตุผลก็ควรหยุดได้แล้วเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นการทะเลาะเบาะแว้งเขาควรหยุดอย่างเงี้ยทุกคนจะรู้ใน
อืม
limit ขีดจำกัดของตนเองมันจะเดินไปสู่ตรงไหนก็แล้วแต่มันเดินไปสู่ได้เพราะมันมีเหตุและผลของมันดังนั้นเราเนี่ยรักษาเหตุและผลถ้าเรายังรักษาเหตุผลอย่างถูกต้องตรงจริงไม่มีเรื่องอื่นไปเกี่ยวข้องไม่มีอัตตาตัวตนไม่มีความรู้สึกมานะทิฏฐิการอยากแก้แค้นการทำลายทำร้ายถ้ายังตั้งอยู่บนเจตจำนงนี้ได้ความปลอดภัยความปลอดภัยหรือความไม่ทะเลาะเบาะแว้งจะยังเกิดขึ้นต่อไปอาจารย์ยังมั่นใจว่าแม้จะมีคนด่าทอต่อว่าขนาดไหนก็ตามแต่ถ้าอาจารย์ยังรักษาสภาวะของตัวเองแบบนี้ไว้ได้อาจารย์จะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เสมอจะอีกกี่ครั้งกี่คราวอาจารย์ก็ยังจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์
อืม
เพราะเจตนาอาจารย์ดีเจตนาอาจารย์ดีมากไม่มีเจือปนด้วยการทำลายใครบอกเลยทุกครั้งที่ไปคุยไปคุยด้วยความเมตตาต้องการให้ความรู้แม้แต่การชี้แนะอาจารย์ก็ไม่ได้ต้องการชี้แนะอาจารย์แค่ต้องการให้คนได้ยินได้ฟังเนี่ยใช้ประโยชน์จากตรงนั้นทำให้คนฟังตื่นตัวมากขึ้นรู้มากขึ้นเข้าใจมากขึ้นดังนั้นอาจารย์ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่คนที่พูดกับอาจารย์เนี่ยเขาต้องแก้ความเห็นผิดของเขาได้แต่อาจารย์พุ่งตรงไปหาผู้ฟังผู้ฟังมากมายจะแก้ไขความเห็นผิดได้จากบริบทของการพูดคุยกันในครั้งนี้มันเป็นประโยชน์มากอืม
อืม ค่ะค่ะถ้างั้นก็อาจจะยิ่งศักดิ์ก็ไม่กังวลละคือที่พูดพูดเนี่ยคือเขาเป็นห่วงไม่มีอะไรหรอก
อืม โอ้ขอบคุณมากเลยอะเนาะ
อืมกลัวไม่ใช่ไปนั่งอยู่ท่ามกลางอสรพิษมาลุมมาตุ้มตายอาจารย์เบียร์สุดที่รักของคนจำนวนมากนะเป็นชิ้นเละเทะไปหมดอะ ตาย หล่อก็ไม่หล่อเท่าไหร่อยู่แล้วกลับมายังว่นเวอะไปหมดอย่างเงี้ยไม่ไหวนะคะ
<laughs> นี่คือห่วงจริงใช่ไหมเนี่ย
ห่วงห่วงเพราะว่าจริงๆในสังคมอ่ะบางคนก้าวเข้ามาเขาอาจจะมีเลสไนยมีแผนหรือมีวิธีการที่แยบยลในการใช้สื่อในทางที่ผิดหรืออะไรแบบเนี้ยแต่อาจารย์อ่ะใส่ซื่อบริสุทธิ์เป็นคนไม่คิดร้ายไม่มีอะไรกับใครอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็มีเป็นกังวลแค่นั้นเอง
จะไม่เห็นไม่เห็นมีใครมีเลสไนเท่ากับอาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วตอนเนี้ยดูมีเลสไนตลอดเวลาเวลาพูดอย่างเงี้ย
ก็จริงอ่ะ อาจารย์เบียร์นะพูดคำว่าเลสไนอ่ะก็ยังไม่ลึกซึ้งเลยอาจารย์ยังพูดพูดไปหัวเราะไปอยู่เลยตายแล้ว
<laughs>
ค่ะดีใจค่ะอาจารย์ได้หัวเราะนิดนึงแล้วอาจารย์เดี๋ยวต้องไปทำงานต่อใช่ไหมคะ
เออ ดีดีดี จ้าใช่ใช
ค่ะ
่
งั้นไม่รบกวนนะอาจารย์รักษาสุขภาพ
นะอนุโมทนา
ค่ะฝากสวัสดี
ขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์มากเลยจ้า
ฝากสวัสดีคุณแม่อาจารย์ด้วยนะ
ได้เลยได้เลยอนุโมทนาเดี๋ยวฝากไปขอบคุณมากๆจ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะสวัสดีค่ะ
สาธุอนุโมทนาจ้าอนุโมทนาจ้าสาธุจ้า
สวัสดีเอฟซีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า <laughs> คนดังนั่งเคลียร์ภาคปฏิบัติว่ะ